นิกกี้ขอพูดบ้าง นั่นในคลิปที่มุกพูดไม่ได้หมายถึงคนนี้แน่นอน กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองสุดๆ เมื่อมุก-วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์พูดถึงประเด็นหนึ่งแย่งแฟนชาวบ้าน กลางรายการอย่ามาตอบ อี พี หนึ่ง ในช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรของนิกกี้ณฉัตรทำเอาชาวเน็ตได้ชมถึงการออกมาเปิดคำใบ้และเดากันโยงไปที่จีน่าวิรายาภัทรโชคชัย หรือจีน่าเดอะเฟส แต่เรื่องนี้เธอนั้นออกมาเคลียร์ชัดแล้วว่าไม่ใช่คนที่ทุกคนคิด และก็ไม่รู้สึกสบายใจที่ไปพูดแล้วทำไปโยงชื่อคนอื่นๆที่เคยมีข่าวกับตน ล่าสุดพิธีกรรายการอย่างนิกกี้ออกมายืนยันอีกเสียงว่าไม่ใช่ที่ทุกคนคิดโดยมีการคอมเมนต์ใต้คลิปข้างต้นบอกว่ามีหลายคนเอาไปแชร์กันว่าจีน่าไม่ใช่นะครับ มุกไม่ได้พูดถึงจีน่าเลย เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดเจนนะ ยืนยันทั้งสองเสียงแล้วว่าแยกย้ายจ้า